ปรารถนาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทุกชนิดทุกประเภททั้งในประเทศและทั่วโลกขอให้
หมดอะ สมมติถ้าโยมบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็อย่าเพิ่งไปถึงปรมัตถ์เลยเพราะสภาวะของเรายังไม่ถึงหรอก เราแค่โลกิยะให้สมบูรณ์ก่อนนะ พิจารณาโดยแยบคาย ถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างไฟลุกขึ้นอย่างนี้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา ถ้ามันเกิดถ้ามันตั้งอยู่ก็ขอให้สิ่งดีๆเหล่านั้นตั้งอยู่ในชีวิตของเราให้นานๆสิ่งที่เราต้องการให้ดับไปก็คือความทุกข์โศกโรคภัยเคราะห์เสนียดอุปสรรคปัญหา จันไรศัตรูหมู่มารทั้งหลายให้ดับไปจากชีวิตของพวกเราญาติของพวกเราและครอบครัวของเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นี่เป็นโลกิยะที่แฝงไปด้วยโลกุตระ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะพิจารณาโดยแยบคายโดยการใช้อุเบกขาลมเพ่งไปเรื่อยๆ เตโชเตโชทำเหมือนอยากรู้แต่ไม่อยากรู้ ก็จะได้เกิดปัญญา เรียกว่าตัดวิตกวิจารปิดตัดวิตกวิจาร ตัดออกไปหมด